เดี๋ยวพวกลือเลยไตหมูกันแน่สาวๆ ไอ้เสียน้อย เฮ้ยแมงหลบเร็ว อะไรของมันวะ ไป <laughs> มึงใหญ่มากนักใช่ไหมมึงเป็นชิงเล็กชิงน้อยแล้วไอ้เสียน้อย <laughs>
เฮ้ย คำแพงเดี๋ยวคุณลงไปก่อนนะ ฝากด้วยนะครับ หมวด เฮ้ยหยุด หยุดเลย ลงมา ลงเลย หยุด มอบตัวเถอะเสีย ยังไงตอนนี้ก็หนีไม่รอดแล้ว
เสีย เฮ้ย
ไป
สวัสดีครับเอาไงดีครับ
หาทางช่วยเขามาก่อนแล้ววุฒิ
ได้ครับ เฮ้ย สวัสดีครับ ไม่ได้ครับ
ไปลูก หมดช่วยผมด้วย
ครับ โอ้ย เสียเสีย สวัสดี น้ำมันครับ ไปเลยครับสารวัตร
จะไม่ตายคนเดียว ไอ้ใหญ่ กูจะไม่ตายคนเดียว
สารวัตรไปเลยครับไม่ทันแล้วสารวัตรไอ้เร็วไอ้
ใหญ่
เอาละ ยืนตามสบาย ผมคือพันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์ สารวัตรคนใหม่ของพวกคุณ ผมยังไม่ได้รับงาน แต่ผมเดินทางมาที่พระลานเพื่อศึกษาสถานการณ์ก่อนรับตำแหน่งน่าเสียใจที่เราต้องมาพบกันและรู้จักกันในสถานการณ์แบบนี้ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นประโยชน์ ทำให้ผมรู้ว่าพวกคุณทำงานกันยังไง
คือผมไม่รู้จักสารวัตรใหญ่ครับ ไม่เห็นคำสั่งแต่งตั้งมาด้วยครับ
ก็แน่ละ ถ้าคุณรู้จักผม หรือรู้ว่าผมกำลังจะมา คุณก็คงไม่ต้อนรับผมแบบนั้น ก่อนอื่นผมต้องบอกพวกคุณเลยว่าผมไม่ได้โกรธ และผมก็ไม่ได้คิดจะลงโทษอะไรพวกคุณด้วย ผมเข้าใจดีว่าพวกคุณทำไปเพราะเจตนาดี ต้องการป้องกันอาชญากรรม หาคนผิดหรือของที่ผิดกฎหมาย แต่พวกคุณบกพร่องด้วยกันอยู่2ประการ ประการที่1พวกคุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมไม่ทราบว่าคุณยังจำได้หรือเปล่า มาตรา 93 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาห้ามไม่ให้ค้นสิ่งของของใครในที่สาธารณสถาน
ครับ
นอกจากมีเหตุอันควรสงสัย ว่าบุคคลนั้นครอบครองของ เพื่อใช้ในการกระทำความผิด หรือมีไว้ซึ่งของซึ่งกฎหมายถือว่าเป็นความผิด พวกคุณขึ้นไปบนรถแล้วก็ค้นดักเลย โดยไม่ปรากฏข้อสงสัยว่ามีเหตุพิรุธยังไง พวกคุณค้นไปสุ่มๆเผื่อเจอเท่านั้น หรือมีใครจะเถียงว่าผมพูดผิด พวกคุณบางคนอาจจะได้รับรายงานมาว่ามีผู้โดยสารครอบครองของเพื่อจะใช้ประกอบอาชญากรรม หรือเป็นของที่ขโมยมา หรือเป็นของผิดกฎหมาย มีไหม มีใครได้รับรายงานมาหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ผม พันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์ นำกำลังตำรวจสภ.พระลานจำนวน15นายมารอรับการตรวจครับผม
เป็นไง เรื่องเหตุการณ์ปล้นโรงพักเมื่อคืนนี้ คืบหน้าไปถึงไหนละ
ครับ เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตามจับตัวคนร้ายอยู่ครับ
แล้วมีตำรวจคนไหนไหม ที่เกเร
ผมกำลังกวดขันผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน ให้อยู่ในระเบียบครับ
ท่านผู้การครับ ทานข้าวมายังครับ
แล้ว มีอะไรให้กินนะวันนี้
ข้าวราดแกงครับ
ฮะ
ท่านสารวัตรใหญ่จัดไว้รับรองท่านแล้วครับ
ข้าวราดแกงเนี่ยนะ
ครับ
อาหารหลักเป็นข้าวราดแกง ส่วนกาแฟและน้ำเตรียมรับรองท่านไว้ด้านในครับ
แล้วมีให้กินแค่นี้นะ
แค่นี้เราก็ต้องเจียดงบจากเงินที่ประชาชนบริจาคมาแล้วครับท่าน
ใครจะกินก็กิน แต่ผมไม่กิน
ทั้งหมด เลิกแถว
ตั้งแต่คุณย้ายมาเนี่ยนะ คุณรู้ไหม ว่าที่นี่มันมีแต่เรื่อง ไฟไหม้โรงพักยังไม่ทันจะเคลียร์เลยอ่ะ แล้วนี่ก็มีเรื่องคนบุกเข้ามาปล้นโรงพัก
ขออนุญาตครับท่าน คนร้ายที่บุกเข้ามาเมื่อคืน มีประสงค์ที่ต้องการฆ่าผู้ต้องหา ไม่ได้บุกเพื่อมาปล้นครับ
แล้วคุณรู้ได้ยังไง ฮะ ผมถามว่าคุณรู้ได้ยังไง พวกมันบอกคุณอย่างนั้นเหรอ
คนร้ายไม่ได้บอกผมครับ เพียงแต่พวกมันบุกเข้ามาแล้วก็กราดยิงทุกคนเลย
แล้วตายไหม
ถ้าหมายถึงผู้ต้องหาที่ชื่อนายเชื่อม ปลอดภัยดีครับ
ไหน ในเชื่อมอยู่ไหน
ถ้าท่านต้องการพบตัวผู้ต้องหาผมสามารถพาท่านไปพบได้ครับ
คุณเอาตัวในเชื่อมไปซ่อนไว้ที่ไหนตอบคำถามผมมาเดี๋ยวนี้
ผมไม่สามารถเรียนท่านต่อหน้าคนอื่นได้ครับ หากท่านต้องการทราบ ผมขออนุญาตเชิญท่านไปที่ห้องดีกว่า
ที่นี่มันคนอื่นซะที่ไหน ก็ตำรวจด้วยกันทั้งนั้น พวกเขามีสิทธิ์ที่จะรู้ในสิ่งที่ผมรู้ แล้วผมก็เป็นผู้บังคับบัญชาของคุณ ผมขอสั่งให้คุณตอบผมมาเดี๋ยวนี้ ว่านายเชื่อมอยู่ที่ไหน ไม่งั้น ผมจะถือว่าคุณขัดคำสั่ง
ผมไม่ได้ขัดคำสั่งครับ ผมยินดีจะเรียนให้ท่านทราบว่านายเชื่อมอยู่ที่ไหน เพียงแต่ผมขออนุญาตเรียนเฉพาะตัวท่าน เพื่อความปลอดภัยของผู้ต้องหา และถ้าหากท่านต้องการพบตัวผู้ต้องหา ผมยินดีพาท่านไปแบบส่วนตัว โดยไม่มีผู้ติดตามครับ
คุณ ดูถูกผม ผมจะกล่าวโทษคุณ ฐานขัดคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ของผู้บังคับบัญชา แล้วคุณคอยดูก็แล้วกัน คุณคอยดู ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น